ละครเราคืนนี้เรียกว่ามีทุกช่อง
ครับพี่
ช่องอะไรคะ
ช่อง3กด 33
กด 33
เฮ้ยมันจะเป็นในนั้นเอา
มีช่องอะไรอีกพี่ช่องอะไรอีก
แต่ละครคืนนี้มีทุกรสจริงๆ
ช่องเซลิเซ่
ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ใช่
จำแนกประเภทไปเลย มีทั้ง
อ่ะ
รัก
อ่า
โลภ
โกรธ
โกรธ
เฮ้ย
หลง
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 ทางไปทางไหนอ๋อ
ดราม่า
อ่า
comedy
โอเค
อ่า
action
เฮ้ยครบขนาดนั้นเลยเหรอ
เซ็กซี่
อืม
เฮ้ย
นูด
อืม
มาหมด
อยากเห็น
อืม
เพราะว่าคืนนี้เนี่ยเรื่องราวเรียกว่าแม้จะเป็นหนึ่งแม้ว่าละครเราจะ on แค่ EP ละ1ชั่วโมงก็จริง แ
ค่ะ
ครับ
ต่ EP นี้เป็น1ชั่วโมงที่วุ่นวายชิบหายวายป่วงมาก
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
รวมไปหมดแล้ว
ๆใช่
มันจะตราตรึงใจด้วยนะ EP เนี้ย
เป็นเรียกว่าเป็น EP 1เรียกว่าเป็นสำหรับพี่นะเป็น
อืม
EP ที่สำคัญที่สุดใน 20 EP นี้
โอ้ my goodness <laughs> ก็จริงก็จริงเพราะว่ามันครบอย่างที่บอกทุกช่อง
อื ม อืม
ใช่ เพราะว่าเรียกว่าหลายๆคนคงจะเห็นตัวอย่างไปแล้ว
อืม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น ซีน love scene ของเมคินมนมีนา
เฮ้ย
แต่คุณผู้ชมหลายๆคนก็รู้อีกว่า love scene เสร็จอ่ะมันหวานเสร็จมันขมขมทันทีเลย เดี๋ยวมันจะมีขมทันทีเลยไม่ว่าจะเป็น
ขมปรีอ่ะ
พี่นายบุญ
พินัยกรรม
พินัยกรรม
รอด้วยรอด้วย
เพื่อนเอ้ย
ไม่เป็นเรื่องพินัยกรรม
อ่า
ค่ะ
ที่ถูกเปิดออกมาแล้วเอ๊ะ
ตึกเปิดเหรอ
ไม่เป็นเรื่องพินัยกรรมที่ถูกเปิดออกมาแล้วไม่ใ
ตึกเปิดเหรอ
ครับผม
เออ
ช่เมคินอีก
อืม
เฮ้ย
แต่มันก็ไม่รู้ไง
บ้าบอ
ไม่รู้ว่านั่น
ว่า
ใช่
คือของจริงหรือของปลอม
อ่า
อ่า
อีก แล้วไม่รู้ว่าไอ้ที่เผาไปเนี่ย มันของจริงหรือของปลอม
อ่
ใช่
ไอ้ที่เปิดคืนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าของจริงหรือของปลอม
า จริงหรือของปลอม
อ่า
ต้องไปดูกันคืนนี้
ต้องดูค่ะ
ครับผม ส่วนดีแลนจะเป็นไงดีแลน
ผมเออ นั่นดิ
นั่งตี
นั่น
<laughs> คนที่ไหน
<laughs> นั่นดีมันจะเป็นยังไงยังไงอ่า
เออนั่งตี
อุ้ยแต่ผมก็มีส่วนอยู่เหมือนกันแต่อาจจะให้ไปลุ้นว่า มายุ่งวุ่นวายอะไรกับครอบครัวนี้
EP 12เนี่ยในตัวอย่างก็จะเห็นแล้วว่ามนมีนากับเมคินเนี่ยมันมีจุดแตกหักกัน
ค่ะ ใช่
มีบีบคอนะ
โอ้ my god
คือเรียกว่าเห็นช่อง
แต่ว่าดีแลนจะมาดามหรือเปล่า
ผมเห็นช่องแล้ว
ดามคอ
ใช่เพราะว่าคอหักเงืออะไรอ่ะผมเห็นช่องแล้วผมก็ฟึบเลยเห็นคุณเตะครับปั๊บ
เออ ปั๊บเสียบปุ๊บ
เข้าเลยใช่เข้าเลย
เข้าปั๊บเข้าปุ๊บทันที
นั่นแหละ
อาจจะหมั่นไส้เราตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเยนี่คือพูดไม่รู้เรื่องนะพูดยากพูดเย็นบีบซะเลย
เอางี้คุณผู้ชมต้องไปดูในตัว teaser ของ EP 12 นี้ครับ เพราะว่าเมคินอาจจะแกล้งก็ได้ เขาเรียกว่ามันอาจจะเป็นแผนไปดูดีๆในห้องนั้นที่เมคินบีบคอมนมีนา
แกล้งทิ้งตัว
อืม
มีใครอยู่บ้าง
โอ้ my god
อ่า
เพราะหนึ่งในนั้น อาจเป็นหนอน
หนอน
หนอนบ่อนซี่
บั่นไส้ บั่นไส้
ใช่
บ่อนไส้
นั่นแหละอาจเป็นหนอนหรือเปล่า
หนอนบั่นไส้
เอาเป็นว่า EP 12 ครับผมเป็น EP ที่สำคัญที่สุดสำหรับเล็กนะ
ค่ะ ถูก
เป็น EP ที่สำคัญที่สุดในบรรดา
อืม
20 EP อะไรคืนนี้คือ
อืม
พลาดไม่ได้
ใช่
เด็ดขาดนะครับผม
ใช่ เพราะจะรู้ชะตากรรมมนมีนาแล้ว
อืม
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฉันจะได้อยู่ตรงไหนของหัวใจเธอ
โอ้โห
จะไปอยู่ตรงไหนของหัวใจฉัน
เออฉันจะไปอยู่ตรงไหนของหัวใจเธอวะ
เออเพราะฉะนั้นต้องติดตามชมกันไง
เนี่ย
อยู่ตรงหัวแม่เท้าคุณ
นั่นดิ เดี๋ยวโอ้โห
คุณน่ะ
ใจเย็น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 
เฮ้ยเอาไงวะ
อยู่ตรง
ใจเย็น
อย่า
หัวแม่เท้า
ใจเย็นโอ้
ให้ผมมีโมโหนะ
อย่าลุก
กล้องไม่เห็นกล้อง
สูงอย่าลุกสูง
อย่า
ไม่เห็นกล้องไม่เห็น
มันนี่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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนกล้องอยู่นี่
อย่านะ โอเค
กล้องอยู่นี่มึงกล้องอยู่นี่
อย่านะโอเคโอเคโอเค
อ่ะสายรักสายเลือด EP 12ครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ค่ะ